สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Beyblade X กับตัวที่มีชื่อว่า Dranzer Spiral 380T นี่หงแดง <laughs> เป็นชื่อที่บ้านเราเรียกนะฮะแค่บ้านเราเลยฮะหงแดงครับ นี่นะฮะเป็น Beyblade ใช้คำว่าคลาสสิกแล้วกันนะฮะ generation แรกนะฮะกับหงแดงนะครับเอามาทำใหม่สำหรับ Beyblade X นะฮะอันนี้เป็นโลโก้ของภาคแรกสมัยนู้นเลยนะนี่นะครับ Beyblade นี่ครับทำใหม่ไม่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าแฟนๆรุ่นเก่าน่าจะชอบน่าจะกรี๊ดมากกับการเอาตัวละครภาคแรกๆมาทำอยากเห็นจนครบเลยทั้งมังกรฟ้าเต่าคะนองพยัคฆ์ขาวนะครับอยากเห็นจนครบเลยนี่25 ปี Beyblade นะฮะอันนี้บอก type นี่ type ก็คือ Balance นั่นเองฮะหงแดงนะฮะหรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Dranzer นะฮะอันนี้เป็นรุ่น Dranzer Spiral นะครับผมส่วนนี้นะฮะเขามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Blade นะครับส่วนนี้คือ Ratchet และส่วนนี้คือ Bit นะครับผม ซึ่ง Blade เนี่ยจะต่างจากของ Original นะฮะเดี๋ยวเราไว้แกะดูแล้วบอกอีกทีดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรมาแกะกันดูเลยครับ นี่เป็นการแปะสติกเกอร์โอ้โหย้อนวัยมาก <laughs> นะฮะเพราะว่าจริงๆของเบเบดภาคเนี้ยเขาไม่ต้องแปะอะไรแล้วนะครับสมัยก่อนนะแปะ เดี๋ยวให้ดูข้อแตกต่างของรุ่นนี้กับรุ่นสมัยก่อนไอตัวตรงเนี้ยนะฮะเนี่ยไอตัวสมัยก่อนมันจะเป็นเหล็กชิ้นส่วนเหล็กที่แยกได้นะครับมันเป็นตัวเอาไว้ถ่วงน้ำหนักของเบเบดไม่ใช่ตัวที่เอาไว้โจมตีแบบนี้อันนี้เขางอกมาเพื่อให้เป็นส่วนในการโจมตีเลยนะครับ Attack Ring ของเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นชิ้นส่วนแรกนี่แหละนะฮะมันจะยืดออกมาเพื่อโจมตีจะใช้พลาสติกกันซะเกือบทั้งหมดเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับจะไม่ใช่เหล็กอย่างนี้เหล็กเอาไว้แค่ถ่วงน้ำหนักเท่านั้นนะฮะแล้วชิ้นส่วน part เนี่ยมันจะแยกได้หมดตรงเนี้ยก็แยกได้นะฮะ ที่เป็นตาหงแดงตรงเนี้ยนะฮะแต่ว่านี่เขาเอาแค่รูปทรงของเก่ามาแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับรุ่นของ Beyblade X นั่นเองครับ ในจุดนี้คือจุดพีคมากเลยสำหรับพี่แมนนะสวยมากสัตว์ในตำนานของ Beyblade แต่ละอันเนี่ยแต่จริงๆไม่ติดก็ดีนะพี่แมนเป็นคนชอบไม่ติดสติกเกอร์ <laughs> มากกว่าอย่างรุ่นเนี้ยรุ่น X เนี่ยไม่ต้องติดก็ดีเพราะเราเป็นคนติดแล้วเบี้ยว แน่นอนว่าคลิปนี้ก็น่าจะเบี้ยว <laughs> โอเคใกล้แล้ว ประกอบเสร็จแล้วครับสติกเกอร์นี่หงแดงนะครับ <laughs> ว้า นี่นะมีอย่างเงี้ยสีขาวๆเนี่ยกับตรงเนี้ยวางให้ตรงร่องอย่างนี้ปั๊บแล้วก็บิด ปั๊บ ชิมครีมกลุ่มจุ่มนมย่าไม่ใช่ <laughs> บิดให้ดังแกรกเบาๆเมื่อกี้นะฮะเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปนะฮะ ปั๊บเสร็จแล้วครับนี่ อันนี้เป็น type balance นะฮะมาตูดของเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับที่เหลือก็ลอง shoot กันครับว่าจะออกมาเป็นยังไง กับหงแดงเวอร์ชั่น Beyblade X มาลอง shoot กันดูครับลอง shoot แบบยังไม่มีคู่แข่งนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรหงแดงฮะ3 2 1 go shoot 3 2 1 go shoot โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดุดุเฮ้ยเขาดุเขาดุเฮ้ย นี่ฮะ type balance นะฮะก็คือจะมีจุดเด่นจากทุกๆ type stamina ก็ดีdefense ก็ดี attack ก็ดีนะฮะแต่ว่าจะไม่ได้เด่นทางไหนสักด้านจะเห็นว่าตูดเขาก็มีความวิ่งพล่านแต่เขาก็สามารถรักษา balance ในการเวลาถูกโจมตีได้ด้วยประมาณนี้อีกทีอีกทีแล้วเดี๋ยวจะแข่งให้ดูละ 3 2 1 go shoot โอ้ โอ้โห โอ้ว้าว มา เดี๋ยวลองแข่งเลยดีกว่า Dranzer นะครับหงแดงนะฮะคู่ปรับของเขาคือดรากูนหรือว่ามังกรฟ้านะครับอันนี้ก็ต้องมาเจอกับมังกรฟ้าของภาคนี้นี่มังกรสีฟ้าเหมือนกันแต่ไม่ใช่มังกรฟ้าเขาคือดรันซอสนั่นเองครับดรันซอสนะฮะดรันเซอร์กับดรันซอสนะครับผม เชิญครับพี่ๆน้องๆมาถ่ายกันเล่นๆครับระหว่างหงแดงรุ่นเดอะปะทะมังกรฟ้ารุ่นใหม่ 3 2 1 go shoot ไอ้ โคตรเดือดโคตรเดือดโอ้โห มังกรฟ้ายุคใหม่น่าจะหมดแรงก่อนนะฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแพ้ได้ไงลูก <laughs> 1-0 1-0 เรานับแพ้ชนะแบบไม่ใช่กติกาสากลนะแต่สากลมันต้องมีตกล่องมี X โดน X Team Dash นับคะแนนนู่นนั่นเราไม่ได้นับอย่างนั้นนะครับเรานับแพ้ชนะธรรมดาธรรมดาเลย 3 2 1 go shoot ไอ้ โอ้ นี่ตกช่องนี้เลยทุกคน ถือว่าเสมอเสมอสุดท้ายเฮ้ยเดือดอยู่เดือดอยู่ 3 2 1 go shoot ให้เป็นรอบนี้เสมอแล้วกันเพราะว่าเราลงช้ากว่าเขานิดนึง 3 2 1 go shoot โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ แพ้ครับ โอ้ แต่จริงๆแล้ว เอาดีๆแล้ว Attack ชอบติดเรียก Attack Ring มากเลย จริงๆเขาเรียก Blade นะ รุ่นใหม่เห็นปะ Blade เขาจะห่อหุ้มไปด้วยเหล็กนะครับ นะฮะ แต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ยมันคนละแบบนะครับ เห็นปะตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกด้วย นะครับ ก็น่าจะเสียเปรียบเขาในมุมนี้นิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่ารุ่นนี้น่าจะเขาออกมาเพื่อให้สะสมแหละ ไม่น่าจะเอาไว้แข่งไว้อะไรนะครับ ยังไงรอดูอันตัวต่อไปนะครับ ว่าจะเอารุ่นเก่ามาทำอะไรสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ Beyblade X ครับผมหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผมสำหรับวันนี้ใครถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับนี่ฮะหงแดง Dranzer รุ่น Beyblade X มีตัวใหม่ๆพี่แมนจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับเราต้องชูดปิดท้ายอีกสักดอกเพื่อความมัน 3 2 1 go shoot อือหือ